สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง JK.PT Channel นะครับสำหรับเกม week ที่ สิบเจ็ด ของเกม Fantasy Premier League ก็ เริ่มเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็จะมีบอลเตะคืนนี้นะครับ ก็คือคืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด คู่แรกนะฮะ เที่ยงคืนครึ่ง คืนนี้นะครับ ก็จะเป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมนะฮะ แล้วก็ตีสามนะครับแมนยูพบกับ เอเวอร์ตันนะครับ เออตัวทีครับแมนยูตีสามแมนยูพบกับแอสตันวิลล่านะครับ จากนั้นก็จะเป็นพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ ทุ่มครึ่งก็จะเป็นสเปอร์พบกับลีดยูไนเต็ด แล้วก็เป็นคู่ของคริสตัลพาเลซนะครับ ตอนสี่ สี่ทุ่ม พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ เที่ยงคืนครึ่งก็จะเป็นไบรตันพบกับวูฟแฮมตันนะครับ ส่วนตีสามคืนวันเสาร์ก็จะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับ อาร์เซนอลนะฮะ ถัดมาวันอาทิตย์นะฮะ ทุ่มตรงก็จะเป็นเบอร์ลี่พบกับฟูลแลมนะฮะ แล้วก็ ถัดมาคู่ คู่สามทุ่มสิบห้าครับ เป็นนิวคาสเซิลพบกับเลสเตอร์ แล้วก็ ห้าทุ่มครึ่งก็จะเป็นเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายของ week ที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็น คืน คืนวันจันทร์นะตีสามเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าอยู่จากอันดับตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังคู่คี่ คะแนนถือว่าถ้าแมนยูชนะคืนนี้นะฮะแอสตันวิลล่าก็ จะมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลคือที่ สามสิบสาม แต้มนะครับ ที่แข่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นถือว่าน่าสนใจก่อนที่จะถึงแมตช์แดงเดือดใน กลางเดือนมกรานะครับ ก็มาดูเรื่องการจัดทีมผู้เล่นกันบ้างนะฮะว่าจะยังไง สำหรับเกม week ที่ สิบเจ็ด นะฮะ จากนัดที่แล้วนี่เราได้คะแนนน้อยนะครับ เพราะว่า มีหลายทีมที่ไม่ได้เตะนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเปอร์นะฮะแมนซิตี้นะ ก็เอเวอร์ตันนะฮะ ทีมที่เตะกับแมนซิตี้ นะสเปอร์ เอเวอร์ตันนะก็จะไม่ได้คะแนนนะฮะ ทีนี้มาดูว่า week ที่ สิบเจ็ด เราจะจัดทีมยังไงนะ ก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าแมนซิตี้จะได้เตะอีกไหมนะครับเนื่องจากโควิดนะฮะเพราะฉะนั้น เราคงจะหลีกเลี่ยงแมนซิตี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ผลในตารางนี่ยังขึ้นว่าไม่เลื่อนการแข่งขันนะแต่ว่าพอถึงเวลาแล้ว ต้องไม่แน่ใจว่าเขาจะเลื่อนหรือเปล่านะครับสำหรับคู่แมนซิตี้ซึ่งจะเตะ วันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์เจอเชลซีตอนห้าทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอา เชลซีกับแมนซิตี้ออกไปก่อนนะครับผมก็เอาเดแอสนะครับ ออกไปแล้วก็เอา วาสเพาเข้าไปนะครับเซฟทีม นี้มาดูว่าผู้รักษาประตูเป็นเอ่อเป็นเชลซีเหมือนกันก็เอาออกนะฮะแล้วก็เอาไลอันนะฮะที่เจอวูฟ ไลอันก็จะเป็นผู้รักษาประตูของ ไบรตันใช่ไหมฮะโอเค เบนไวท์โอเค แล้วก็เซฟนะฮะสเปอร์โอเค ตอนนี้ผมมองว่าทีมที่มาแรงน่าจะเป็นแมนยู แต่ว่าจะเลือกตำแหน่งไหนขึ้นมาแค่นั้นเองนะมี นัดนี้ซาฮาโอเคเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าสนใจนะครับแต่จะยิงได้หรือเปล่าครับซาฮานี่ไม่ได้ยิงมา นัดที่แล้วยิงเลสเตอร์ ไปแล้วแปดก็เยอะอยู่นะแอสซิสต์สาม อืม เล่นในบ้านปะ เล่นในบ้านอ่ะผมให้ซาฮาเป็นกัปตันก่อนเลย แล้วก็เฟอร์นันเดสกับ ซอนโอเค ซอนดีกว่านะซาฮากับซอน เพราะมองว่าซอนเจอลีดก็มีโอกาสที่จะยิงได้เหมือนกันเล่นในบ้าน เพราะว่าสเปอร์นี้ไม่ ซอนนี้ก็ไม่ยิงมาหลายหลายเกมแล้วนะสองเกมแล้ว ยิงนัดเจอลิเวอร์พูลแล้วก็หลังจากนั้นเลสเตอร์วูฟนี่ แพ้แล้วก็เสมอ ยิงไม่ได้เลย โอเค ส่วนก็ยังให้เครดิตถึงแม้ว่าแมนยูจะเจอเอเวอร์ตันเล่นในบ้านนะก็ยังให้เครดิตแอสตันวิลล่านะ ก็เป็นว่าเฟอร์นันเดสบรูโน่ก็ เอ่อก็ เป็นไว้ก่อนนะลองดูก่อน ส่วนจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า นะฮะ มาเลสเชลซีอ่ะเซฟทีมก่อนนะครับแล้วก็มาดู มาดูว่า เราจะมีเปลี่ยนได้เท่าไหร่นะตอนนี้มันมีอยู่สามล้านเลยนะ สามล้าน ตันวิลล่า โอเค ค่อนข้างโอเคนะ ผมเปลี่ยนซอสน้ำตันออก แล้วเอา กองกลาง กองกลางแมนยูคือแรชฟอร์ดเข้าไปนะ เก้าจุดห้า พอไหม เก้าจุดสี่ ไม่พอ โอเค งั้นก็ไม่เอา กลับมา เปลี่ยนนายประตู นายประตูตอนนี้ มาร์ติเนส แอตตันวิลล่า นะฮะ เข้าไป โอเค ถ้าเปลี่ยนมาร์ติเนสเข้าเนี่ย อันนี้ได้เลย แรชฟอร์ดเนี่ยจะได้เลย เรายอมเสีย สี่แต้มนะ เพื่อจะเอาแรชฟอร์ดเข้าไปนะ แมนยู เชื่อมั่นแมนยูมาก <laughs> กองกลางนะ แรชฟอร์ด ครับ เพิ่มเข้าไป นะ ก็คือเปลี่ยนสองตัว เปลี่ยนนายประตู เป็นมาร์ติเนสเข้าไป แล้วก็แรชฟอร์ดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ make transfer อันนี้เรายอมเสียสี่แต้ม ไม่ใช้ wild card ไม่ใช้ play hit นะฮะ เพื่อเอาแรชฟอร์ดเข้าไปนะฮะ แรชฟอร์ดนี่ฟอร์ม นี่ฮะ ยิงไปแล้วเจ็ด จ่ายสี่นะฮะ ยิงไปแล้วสองนัดนะ เจอวูฟเจอเลสเตอร์ ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรง โอเค ก็ต้องเอา เข้าลงนะฮะ ก็เป็นแผน สาม สี่ สาม นะฮะ โดยกัปตันก็เป็นซาฮา วินฟรีดซาฮา แล้วก็ รองกัปตันก็จะเป็นซอนนะฮะ กอง ผู้รักษาประตูเป็น เอ่อ เรามาร์ติเนสมาแล้ว เราก็ขอเปลี่ยนมาร์ติเนสเข้าไปนะ เจอแมนยูนะฮะ มาร์ติเนสนะครับ ของเอเวอร์ตันนะฮะ ผู้รักษาประตูนะครับ ฟอร์มดีมากปีนี้ อิมิริโน มาร์ติเนสนะฮะ ของแอตตันวิลล่านะฮะ ของกับแมนยู กองหลังสามคนก็เป็นคาฟาลนะครับ ของเอ่อของเวสต์แฮมนะ แล้วก็ เป็นไว้นะฮะ ของไบรตันนะฮะ แล้วก็ กองหลังอีกคนคือเอ้ยกองหลังอีกคนคือเบตนาเร็กนะฮะ ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แจนเบตนาเร็ก กองกลางสี่คนก็จะเป็น มาคัส ฮอสฟอร์ดของแมนยูนะครับ แล้วก็ บรูโน่ เฟอร์นันด์ของแมนยูสองคนนะครับ ก็กัปตันก็จะเป็นวินฟรีดซาฮาของ คริสตัลพาเลซนะฮะ แล้วก็อีกคนก็คือเป็นซอนฮึงมินของสเปอร์นะฮะ ส่วนกองหน้าสามคนก็จะเป็นคาเวิร์ด เลวินนะครับของเอเวอร์ตัน แล้วก็ มาร์กินนะครับเหมือนเดิมของแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็ คนนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับแพทริกแบมฟอร์ดนะฮะยิงไปแล้วสิบลูกนะจ่ายห้านะยังไงก็ต้องมีนะฮะ คนนี้ยิง สิบเอ็ดจ่ายสี่ นะฮะสถิติคนนี้ยิงหกจ่ายสี่ถือว่ายิงน้อยสุดในกองหน้า โอเคเรามาดูกันนะฮะ สำรองก็จะเป็น แมนซิตี้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวจะต้อง สลับ อ่าเป็นเบลลินมาตินอ่ามาเลสแล้วก็ไดแอสแล้วก็ประตูเป็นไออันสำรอง นะครับก็ save ทีมประมาณนี้ก็ จัดทีมก็ประมาณนี้นะครับของปีใหม่ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ขอให้ผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากช่อง JK.PT Channel ไว้ใน อ้อมใจทุกคนด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ขอให้ทุกท่านมี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มี ความสุข กับปีใหม่แล้วก็ สู้ไปกับโรคโควิดผ่านวิกฤตการณ์ร้ายๆและเริ่มต้นปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับแล้วอย่าลืม ดูบอลแล้วก็รักษาสุขภาพแล้วก็ดูบอลแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ ติดตามช่อง JK.PT Channel ด้วยนะครับตอนนี้เรามียอดผู้ติดตาม ห้า คนแล้วครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ